มันไม่ไหวก็แค่ดอก
เราไม่มีใครไปแย่งอะไรเลยหรอ
มีครับเดี๋ยวไปช่วยยังไง
ไหนพี่
เขาเล่นไฟปะไม่งั้นจะเอาไฟมาถือ
พี่นัตตี้พี่นัตตี้
เล่นปะเล่นนะเขาเล่นไฟนะพี่
ใช่ไหม
เดินยิงล่วง
หรือว่านัตตี้เอ้ยไม่ใช่นัตตี้แมวดีกว่าใครได้ใครบอสใครก็ได้
สู้ครับ
เป้ไงพี่เป้ไปแย่งไฟไง
ใครก็ได้เออเป้
วันก็ได้วันก็ได้
สู้ๆทุกคนไป
ครับ
สู้ครับ
ครับ
ไปสู้ครับ
วิ่งวิ่ง
แล้วผมมาแล้วไงเรียบร้อยพี่วันยกอย่างสวย
ยกอีกครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยผิด
ลงไฟนะ
ไม่
ไอ้
ไปเรา
อาตีอยู่บนช่วยอาตีหน่อยช่วยอาตีหน่อยอาตีอยู่บนโดนลุมอยู่
โอ้ยคิว
แฮก
ลงไปต่อยาวๆเลยครับ
ช่วยหน่อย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 คิวจะหมดแล้วคิว
เหลาเสาบนหน่อยช่วยบนยาวเลยครับ
คิวเหลือสามรอบคิวเหลือสามรอบ
ตีเสาอยู่
หมดแล้ว
สวย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อยคิวเหลือสามรอบ
อีกกูเลยเหรอ
คิวเหลือสามรอบ
นี่คิวสวยคิว
เฮ้ยกูคิว
สวยพี่
สวยสวยสวย
เหลายาวเลยครับพี่นาจีเหลายาวเลยพี่ชาย
สวย
อุ้ยพี่หลอดพี่หลอด
ตีเสาตกบนลูกแก้วฝั่งเขานะครับ
โอเคโอเคไปตูน
ตีเสาอยู่บน
หน้าบ้านเรามีหนึ่งนะตีเสาหน้าบ้าน
ตูนตีเลยตูนตีเลย
คิวออกให้หน่อยดิ
โอเค
โอ้ยคิวเกือบหมด
แลนเก็บเลยครับ
ให้หน่อยเปลี่ยน
ให้บางยืนหน้าหน่อยพี่
ลุมบนลุมบนลุม
ลุมบนลุมบนลุมบน
ให้บางเขา
ผม W ให้เดี๋ยวผม W ให้เดี๋ยวผม W ให้
เล่นบนได้นะ
ปวดให้ปวดให้ปวดให้
ยาวเลย
พี่ฟุกอีได้ป่ะพี่นั่นน่ะ
พี่บางดักไว้ก่อน
บนแตกหนึ่ง
บนมามาบนนะบนมาบนมา
พี่ฟุกตีกลางอยู่นะ
อีซี่
ตีเสาตก
ตีเสากลางตัวหนึ่งนะตีเสา
ตีเสาอยู่บ่อแดง
นั่นเราไปเดี๋ยวไปเทกันนี้แทน
พี่ฟุกพี่ฟุกฝากไว้พี่ฟุกขอกล่าวไว้พี่ฟุก
พวกเราไป
จุดจังหวะ
ตีเสาแก้ว
ออกกลางระวังหน่อยออกกลางระวังหน่อย
สวย
นั้นเอากันนี้มานะนั้นเอากันนี้มา
ตีเสาตกกลางครับ
ตีเสาตรงกลางแถวโบมานาแถวโบมานา
สวย
สวย
ตีเสาตกกลางพี่
สองอันเลย
สองอัน
เฮ้ยช่วยอยู่หน่อยดิใครอยู่ไปโบแดงบ้างอะ
ยกตีเสา
เราโดนยกเพียบเลยครับ
ไปโดนยก
ตีเสาอยู่กลางนะ
ยิงเสาอยู่กลางเสาได้นะยิงเสาได้เลยนะ
ไปเอ้ยไปตีเสากลางหน่อยดิ
เอาเลยเด็กเดินของ
โอ้
อีกทีนึง
มาเกิดยังกันนี้จะตก
เรามาสวยนะเรามาสวยใจนิ่งไว้นิ่งไว้
เออล่างเยอะล่างเยอะล่างเยอะระวังนะระวังมันยิงสองนะพี่
โอ้โหไอ้สัตว์
โคตรสวยเลย
กลางจะแตกแล้วกลางจะแตกแล้ว
พี่เบลเก็บพี่เบลเก็บกับพี่เบลเก็บตัดเลือดกับ
คิว
พี่เบนพี่เบน
เโจรบ่อ
เข้าล่าง
แต่นะเอากลางก่อนเลยนะเราจะได้เข้าไปยิง
เก็บของกลับหน่อยพี่หมอกเก็บของกลับหน่อยพี่หมอก
ไป กลางกลาง
ที่เสาอยู่กลาง
เสาอยู่กลาง
พี่ท่าจิก
กระบาลสวยกระบาลหล่น
สวยครับ
เก็บแล้วไปเหลาหน่อยครับ เหลาแก้วล่างเลยครับ
มีเสาตกล่างอันหนึ่งครับ
เหลาอยู่เหลาอยู่
เห็นไปเห็นเนี่ยพี่อ้วนไปจากการเลย
เอาเบนบิวไปเบน
สวย
โป๊กโป๊กโป๊กไม่อีไปเลยอ่ะอีทิ้งไปเลย
นิ่งไว้นะนิ่งไว้นะ
ล่างเยอะนะล่างเยอะนะล่างเหลาฟรีอ่ะ
กันล่างด้วยแตก
โอ้โห
โอ้เข้าบนได้นะเขา
กันล่างหน่อยครับพี่แชมป์
บนเข้าได้นะ บนเข้าได้
บนเข้าได้นะเขาอยู่กลางเยอะมากเลย
ระวังยกกลางระวังยกกลางฮัลโหล
เราชาว
ล่างเฮ้ยล่างล่างล่างเผามานาพอฟอหน่อยมันยืนนิ่งฟอฟออ่ะยืนนิ่งอ่ะ
อุ้ยโทษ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 ลืม
เปิดแก้วล่างหน่อยเปิดแก้วล่างหน่อยเปิดแก้วล่างหน่อย
ได้ได้
เฮ้ยนี่เราเข้าได้เลยปะ
เข้าบ้านเลย
เสาอยู่ล่างครับ
เข้าบ้านเลยมา
เปิดเสาล่างหน่อยก็ได้
พี่หมอกเหลาดิ
โอ้
ไม่มีใครเฝ้ากลางแล้วไม่มีใครเฝ้ากลาง
ล่างแตกแล้ว
เข้าล่างได้นะล่างเข้าได้นะ
มาตายอีกแล้ว
ล่าง
ล่างคนหนึ่งกลางเข้าเยอะ
บนเข้าได้นะ
เฮ้ยพี่เบลมีไฟแต่
เออแม่งบั๊ก
บนกลาง
ทุบทุบทุบ
เฮ้ยกลางกลางเข้าได้นะ
กลางใครโดดไปยิงได้นะกลาง
โป๊กโป๊กเอา
มานาหมดมานาหมดมานาหมด
โป๊กโป๊กไปยิงเลยโป๊กเอามานาไปยิงเลย
โอ้โหไรเดอร์ไรเดอร์อีโอเวอร์ ผมด้วยด้วยใส่ไรเดอร์
กลางหลุดมา
บนว่างนะ
สวย
สวย
ไปไป
ออกล่างออก
เราไปเราไปเราเลย
ทุบสวย
โอ้โดนทุบช่วยด้วย
ไป
เขาเริ่มโซนแล้วนะเขาเริ่มโซนแล้วนะ
เฮ้ยเรายิงได้อยู่
เข้าล่างได้
โอ้ยเฮียเอ้ยหมอไม่ได้ไปไหนเลย
ไปเคลียร์หน่อยวะ
ยาเสาอยู่บนฝั่งมันอันนึงยาเสาอยู่บนฝั่งมันอันนึง
ตีเสาอยู่หน้าบ้านมันไอ้ตี
ยาเสาอยู่บนฝั่งมันอันนึงนะมาเก็บได้นะอยู่ไกลจากป้อมมัน
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
รอไปรอบ
โอ้ยไอ้เฮียโดนเคลียร์ในบ้านหน่อยเคลียร์ในบ้านหน่อย
หมดยัง
กลางเยอะกลางเยอะกลางเยอะ
คนเอาของมาเล่นหมอพี่
พี่ฟุกวิ่งล่างยาวเลยครับ วิ่งล่างยาวเลยพี่ชาย
โอ้โหกูโดนมันเดย์อีกแกไอ้เหี้ยโทษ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 
เฮ้ยตีเสาที่บ้านเราตีเสาที่บ้านเรา
พี่บังพี่บังพี่บัง
ทุบหลุด
ทุบยังไม่หลุดทุบยังไม่หลุด
เก็บ
ไปไป
ระวังล่างล่างเข้ามามีมานานะ
เฮ้ยเฮ้ยบ้าน
ไอ้เหี้ย
ทุบหน่อยเก็บทุบหน่อย
เซวอลเก็บของวิ่ง
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
บ้านตายนะ
โอ้โหโคตรแรงเลย
เคลียร์ได้เคลียร์หน่อย
ไอ้ทุบเขาตกทุบเขาตกพี่ตอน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 ทุบทุบ
เข้าเลยเข้าเลยทุบตบเข้าเลย
เฮ้ยบ้านเราโดนอะไรอ่ะ
โอ้โหนี่ไงพี่มัน
พี่ต้นใจพี่ต้นน่าจะมาอีก่อนพี่ต้นตอนแรกอ่ะ
เออพลาดว่ะไอ้เหี้ย
พี่ต้นใจเย็นพี่ต้น
ดักการวิทย์
เดี๋ยวพี่
ไอ้เนี่ยดักกลางหน่อยดักกลาง
ยาหลุดอันหนึ่งนะยาหลุดยาหลุด
ระวังแก้วบน
เอาของไปใช้ดิใครก็ได้ของไปใช้ดิ
ผมพี่
พร้อมไหมพี่
บนเข้ามานาเต็มบนเข้ามานาเต็ม
ล่างเข้าได้นะ
ตรงกลางเข้าได้
เล็กกลางหลุด
เฮ้ยระวังระวัง
เขาอยู่ไหน
บนเข้ามานาเต็ม
เขาอยู่ไหนพี่
บนบนบน
ทุบทุบทุบลง
อยู่ในบ้าน
เข้ากลางได้เด้อ
ทุบบนเข้าเลยเข้าเลยทุบบน
กลางมาเยอะ
กลางได้
สวย
เขาเข้ามาเรื่อยๆเลยกลางได้
มาเต็มมานาเต็มเยอะกลางเขาเข้าเยอะกลางเขาเข้าสี่
เคลียร์หน่อยกลางเคลียร์หน่อย
บ้านอะไรวะ
บ้านตัวเองด้วยนะพี่
บ้านเคลียร์บ้านก่อนใครก็ได้เคลียร์หน้าบ้านก่อน
ล่างล่างพี่เดียเข้าพี่
เดี๋ยวเข้า
โดนยิงหลัง
เฮ้ยโดนเหลาอ่ะ
กลาง
ซันเดย์ยาวเลย
เรียบร้อยราชามา
บ้านโดนเหลาบ้านโดนเหลา
ราชาราชาเหลือราชา
จบแล้ว
ราชาเหรออยู่
ซันเดย์เข้า
ยังได้อยู่
มาแล้วพี่
ตีทีเดียวพี่แตกแล้วเนี่ยบุกเพลินไปหน่อย
ตีแล้ว
ขึ้นไม่ได้เลยว่ะ
โคตรรั่วเลยนะ
รัวเลยสัตว์
แล้วเมย์หมอไป600,000พอแค่นั้นแหละ
แล้วผมไม่ได้ตีเสาเลยพี่ไวเกิน
เกิดอะไรขึ้นนะเฮีย
ไม่กลางอ่ะมันไม่มีตัวเคลียร์กลางให้เลยมันไปบุก
ไม่ใช่ไม่มีใครเคลียร์เลยแบบ
ไม่มันวิ่งกลางมา4-5 ตัวมันตัวกันมันกันไม่ได้อยู่แล้วมันเป็นดาบยกเป็นโอเวอร์
โดนทั้งไรเดอร์ทั้งดาบยก
มันกลางมันกลางเขาถมเยอะจริงๆอ่ะมันต้องมีกลางดาบยกเคลียร์ตัววิ่งมาแม่งวิ่งมา4-5 ตัวไม่มีใครเคลียร์ให้เลย
จบไวเกิน
โดนบุก2ชุดจบเลยรอบแรกเหลือ3
ใช่คือเมื่อกี้คือยื้อนานมากอะจนแบบ
ตัวทุบมันเล่นจนมานามันหมดแล้ว
คือปอเล่นมานาจนหมดอะ
วันนี้พี่โตนไม่ได้เข้าเสาเลยพี่โตน